ผมไม่ได้มีความตั้งใจจะซื้อเผือกนะครับแต่ว่าเราไปเห็นแล้วเราชอบ หนามากเลยลองสังเกตนะ
อันนี้คุณน็อตได้มาอย่างไงคะตัวนี้จากแม่น้องมาเรีย
ได้มาจากข้อของ ได้มาจากข้อของอังกฤษครับเป็นลูกของกล้วยหนองบัว
หลังจากเราชมแม่พันธุ์ฝั่งทางนู้นเสร็จแล้วนะคะเรามาชมแม่พันธุ์ทางฝั่งทางนี้ซึ่งฝั่งทางนี้จะตัวใหญ่กว่าฝั่งทางนู้น
ก็เป็นรุ่นเก่าครับ
รุ่นเก่าเลยใช่ไหม
เป็นเป็นเจนนั้นที่เก็บไว้แบบไว้ไว้ทำลูกเลย
อันนู้นอันนู้นคือเป็นอ่ารุ่นมาใหม่รุ่นกำลังอ่าวัยรุ่น
รุ่นใหม่ ใช่ ใช่ครับ
อันนี้คือแบบว่าเริ่มวัยสาวเต็มตัวแล้ว
อย่างนี้คือแม่ปาน
นี่
เป็นลูกสาวปานสุรินทร์ครับ
อืมปานสุรินทร์มาทาง
ตอนนั้นผมซื้อมาจริงๆผมซื้อมาแค่แสนกว่าบาทเองครับ
ตอนนี้ราคาไปหลักล้านแล้วมั้งคะเนี่ยตัวนี้
มันก็น่าจะอยู่ประมาณครึ่งล้านได้แล้ว
อันนี้เขาท้องอยู่ไหมคะคุณน็อต
ท้องเพิ่มโชคครับ
เพิ่มโชคกี่เดือนแล้วคะเนี่ย
ท้องเพิ่มโชคได้สี่เดือน
โอ้สี่เดือนเขายังท้องใหญ่ขนาดนี้เลยอะ
เป็นควายที่อ่างลึกแล้วหนาครับ
แม่พันธุ์ของเราคือต้องเป็นยังไงบ้างคะคุณน็อตคุณน็อตได้
ผมผม
คอนเซปต์ยังไงบ้างคะ
ผมก็ผมก็พยายามเลือกมันถูกใจเรามันก็หนาหนาเป็นหลักครับเพราะว่าแม่ควายมันน่าจะเป็นควายเลี้ยงง่ายครับเพิ่มโชคมันยาวมันสูงอยู่แล้ว
อ่าฮะ
เป็นเราเอาแม่พันธุ์พวกนี้มาแก้ได้อยู่แล้ว แต่เราแก้ตรงจุดอะพวกนี้มันหนาครับแล้วเพิ่มโชคมันสูงยาว
อันนี้ก็สูงเกือบร้อยห้าสิบได้มั้งคะเนี่ย
ใช่ครับตัวแรก
โอ้โห
ร้อยสี่เจ็ดสี่หกสี่เจ็ด
โอ้โห คือหน้าท้องสี่เดือนท้องเขายังอ่างขนาดนี้ท้องใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ใหญ่ท้องใหญ่มากตัวนี้เป็นควายที่ท้องอ่างมาก
ใหญ่มากแล้วเขาให้ลูกมากี่ปีกี่ตัวแล้วคะคุณน็อต
ลูกตัวผู้ตัวหนึ่งตัวเมียตัวหนึ่งครับตัวเมียตัวก่อนนั้นผมขายไปสี่แสนห้าครับ
โอ
ขายไปตอนสิบเดือนนะ
้ ก็คือเป็นลูกของเพิ่มโชคเหมือนกัน
ลูกเพิ่มโชคเหมือนกันครับ
ปาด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 นี่นะคะ
ก็มันก็เบอร์นี้แล้วไปในราคานี้ทุกวันนี้ คนที่ซื้อไปเขาก็ มีค่าตัวแปดเก้าแสนล้านทั้งหมดเขาไม่ได้เจ็บยิ่งไปเลี้ยงต่อด้วยที่ควายมาเยอะด้วยยิ่งดีเลยใช่ไหมอาหารการกินมันก็ดีขึ้น
อืม เรามีพ่อพันธุ์เป็นของตัวเราเองแล้วก็มีแม่พันธุ์ของเราเองเนี้ย
ใช่ครับ
เราสามารถจะแบบเฮ้ยไม่ติดแล้วก็ทับได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยผสมจริงได้เรื่อยๆ
ใช่ครับมันเป็นธรรมชาติของมันนะ
ใช่
มันเหมือนควายฝูง
ใช่แล้วมีเพิ่มโชคอยู่ตัวเดียวด้วยเราไม่ต้องกลัวว่าเขาจะนั่นกันเลยอะไรเงี้ย
ใช่ครับ
สังเกตง่ายๆนะคะนี่ท้องอ่างมากควายที่นี่จะค่อนข้างที่จะเชื่อง
ใช่ครับ ห่างมาก
คุ้นเคยกับคุณน็อตมากเลยนะคะนี่ดูดูแต่ละตัวนี้นะคะโชว์แบบอุ้ยหูนมใหญ่มากเลยอ่ะ
ไปไปไป ไปเลย
จี้ใหญ่มากเลย
ไปไปไป
<laughs> ดูรังนมของเขานะคะใหญ่ใหญ่มากเลยอ่ะพี่เต๋อ
ไปไป
โอ้ เขา อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นควายเหล่าของอ่าอุทัยธานีเหรอคะคุณน็อตหรือว่า
ผมได้มาจากเพื่อนที่สุรินทร์ครับ
อ๋อสุรินทร์
หมู่บ้านทับไทยครับ
อืมอืมอันนี้เป็น
หมู่บ้านทับไทยครับ
ปานสุรินทร์
ครับลูกปานสุรินทร์
อืม
ตอนนี้เป็นแม่ควาย อุทัยธานีครับ แต่ว่าไม่ไม่ตัวนี้ต้องบอกกันว่าไม่ได้เป็นควายที่อุทัยธานีแต่เราไม่ได้ทราบ
อืม
ข้อมูลที่ชัดเจนแค่เลือกลำตัวดีๆมา
คุณน็อตไปดูแม่พันธุ์แต่ละที่อย่างเงี้ยคุณน็อตไปเองเลยเหรอคะหรือว่า
ส่วนใหญ่จะไปเองครับเราคนชอบไปดูโน่นนี่นั่นอยู่แล้ว
อ๋อ
แล้วก็นี่คือแม่หมูไทยนะ
อ๋อที่นี่นะคะตัวใหญ่มาก
ครับก็ดูจากข้างหลัง
ดูนม ดูนมใหญ่มากเลยนะคะดูบั้นท้ายของเขา
หมูท้องอยู่หกเดือนครับ
ท้องเพิ่มโชคเหมือนกัน
ท้องให้เพิ่มหมดเลยครับ
โอ้โหแม่ขนาดนี้แล้วลูกเขา โหอยากเห็นอะ
ดูผมตัวนี้ผม ตอนนั้นผมซื้อมาผมรู้สึกว่ามัน มันไม่สูงอะไรมากมายเนาะแต่มันชอบมันครับ
อืม
มือตีนมันใหญ่ดีครับ
ชอบเขาเขามากเลยอะอันนี้ก็เป็นควายของอุทัยธานีเหรอคะ
ใช่ครับผมแบ่งจากเสี่ยตั้มศรีสมุทรมาครับ
โห
เสี่ยตั้มไปซื้อบ้านที่เขาเป็นเหล่าของก้าวเจริญครับบ้านนี้จะเป็นควายลูกเหล่าลูกกอของก้าวเจริญ
ส่วนมากควายของคุณน็อตนี่ก็คือมีที่มาที่ไปทุกตัวเลยนะคะเนี่ย
อยากจะให้มันมีที่มาที่ไปที่มันชัดเจนหน่อยอะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ไม่ไปทับกันกัน
โหอันนี้โครงสร้างเขาใหญ่มากเลยหน้าตาเขากะโหลกใหญ่มากเลยอะ
หน้าตามันก็ดี ใช่ ดูมือดูดูมือดูตีนดูอะไรมัน
โอ้ใหญ่มากเลยอะค่ะ โหนี่มีหลายตัวมากตัวใหญ่ๆเนี่ยไซส์อย่างเงี้ย
ควายเราก็กินกินธรรมดาธรรมดาไม่ได้อะไรนักหนา
อย่างนี้ลูกเพิ่มโชคนี่แบบว่าจะเต็มคอกแล้วเต็มฟาร์มแน่เลย
ไม่เต็มหรอกครับเพราะว่า เพื่อนเขามาแบ่งเยอะ
<laughs> เราก็ใจแข็งไว้ก่อนสิคะคุณน็อตรอดูรอดูต่อต่อไป
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพาดูตัวนี้ผมขายไปแล้ว
นี่
เดี๋ยวนี้เป็นหมูไทยครับตัวนี้อีหมูที่แบ่งมาจากเอ่อเสี่ยอา
นี่
เสี่ยอาก็จะแบ่งมาจากคอกนายกเอกสอนธิริ
อืม อ๋อที่ตัวนี้คือที่
ตัวเก่าตัวแก่ผมเลย
ใช่ที่คุณน็อตบอกว่าเขาไม่ใหญ่ไม่โตมากใช่ไหมคะแต่ส่งลูกดีมากๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับนั่นลูกเขาเดิมพาดู
อุ้ยนี่นะคะตัวนี้อุ้ยสวยอะคุณน็อต
อ่างไม่เคยยุบเลยนะ
ใช่เขาสวยอะค่ะ โหได้มาแต่ละตัวนี่คุณน็อตสายตามองยังไงอะคะคือกว่าจะได้แม่พันธุ์ลักษณะอย่างเงี้ยเกือบทุกตัวเลยอะ
มันยังชอบมัน ชอบมันหนาดีเหมือนกัน
อ๋อคุณคือคุณน็อตมองความหนาของเขาก่อนใช่ไหมคะ
พวกเราชอบแบบนี้นะเสี่ยอาลูกกำนัน
แล้ว
เป็นเป็นเป็นคน กบินบุรี
อืม
ครับเสี่ยอาแบ่งแบ่งมาจากนายกเอกแล้วก็ผมก็แบ่งต่อจากเสี่ยอาอีกทีหนึ่ง
คุณน็อตไปจากจ๋า อือฮึ
ใช่ครับ
อืม
เนี่ยดูลูกเขากลับกล้อง
มานี่แล้ว
ลูกสวยมากครับผมขายไปแล้วสี่แสนบาท
ตัวนี้ขายไปแล้วเหรอปล่อยไปแล้วเหรอคะ
ขายขายไปสี่แสนบาท
โอ้ นี่นะคะดูลูกของเขานะคะดูลูกของแม่หมูนะคะนี่ตัวนี้สังเกตได้คือแม่เขาจะตัวไม่สูงมาก
ลูกยาวมากเลย
ลูกยาวใช่อย่างนี้ก็เท่ากับว่าแม่พันธุ์ร้อยสามสิบกว่าสี่สิบกว่าเงี้ยขึ้นอยู่กับการขึ้นอยู่กับการใส่พ่อพันธุ์สิคะคุณน็อต
ก็เป็นไปได้ ใช่ครับก็เป็นไปได้ครับก็ดูเนี่ยลูกจะสูงเท่าแม่แล้ว
อืม อ่า
ดู เนี่ยอายุสามเดือนนะครับ
โห ลูกเพิ่มโชคเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับแล้วก็การขาแข้งยังว่าก้านคออะไรมันก็ดีนะ
โห โหยลูกเพิ่มโชคออกมาให้ลูกสวยทุกตัวเลยนะคะเนี่ย
ก็ผมก็ว่าดีนะ
ชื่ออะไรนะตัวนี้ชื่ออะไรนะแม่พลอยปะเนี่ย
ชื่อเพชรครับ
เพชรตัวเมียด้วยนะคะ
ตัวเมียครับ แบ่งให้เสเอกมีอะไรทิ้งไปครับ
อืม ตัวนี้ไปแล้วสี่แสน
สี่แสนบาทครับ
มีค่าตัวแล้วนะคะสี่แสนบาทไปแล้วเรียบร้อย
แบ่งให้เสเอกเสเอกโคราชครับใช้ชื่อชื่อชื่อซุ้มฟาร์มซุ้มไก่เป็นเมียอะไรทิ้ง
อ๋อ โหจะไปเมื่อไหร่คะเนี่ยตัวนี้อีกหลายเดือน
โคมันใหญ่อีกหลายเดือนครับเพราะว่าอายุมันยังแค่นี้ครับ ไปไปเร็ว เห็นนี่ปิดดิ เนี่ย
โอ้ยลูกของเพิ่มโชคนี่ก็คือมีค่าตัวเกือบทุกตัวแล้วสิคะเนี่ยถ้าเขาออกมาค่ะ
ใช่ครับก็
มีคนจองแล้วอ่ะ
ส่วนใหญ่จะมีเพื่อนๆพี่ๆแบ่งเพราะว่าเรามีเพื่อนๆในกลุ่มเพชรบูรณ์เนี่ยที่เขายังอยากพัฒนาแล้วก็เขายังพอมีกำลังซื้อ
อืม
คือสามสี่แสนเขาซื้อได้อะ
อ่าค่ะอุ้ยตัวนี้ได้ความยาว ความยาวความสูง โหตัวนี้ได้มาจากที่ไหนคะคุณน็อตตัวนี้
นี่ เป็นแม่ควายชลบุรีครับ
ถึงว่านี่สังเกตได้นะคะชนชลบุรีจะได้ความสูงแข้งขายาวความยาว
ร้อยห้าสิบ แล้วยาวมาก ใช่ครับสูงแล้วมันก็ไม่ได้บางนะมันก็ไม่ได้เป็นท้องไม้อย่างที่เขาว่า
ใช่ใช่
แต่มันก็เป็น
แต่ได้ความสูงของเขาไงคะ
ใช่ครับ
ความสูง
เขาก็ไม่ได้เป็นท้องบางท้องกิ่วอะไร
อืม อุ้ยอย่างนี้คุณน้อยก็ได้มาหลายสายที่เหมือนกันนะคะเนี่ยหลาย
ชอบก็เก็บไว้ครับ
แต่ละ แม่พันธุ์หลายพื้นที่มาทั้งโซนอีสานโซนตะวันออก
ใช่ครับชอบเก็บ ครับ
แล้วก็โซนภาคกลางโห
ครับ
ค่อยๆมองดูอย่างเงี้ยมองดูใส่เพิ่มโชคไปอย่างเงี้ยว่าอ่ายังไง
อย่างนี้มัน มัน มันกระดูกโครงสร้างมันอย่างนี้มันก็จะใส่เพิ่มโชคก็จะใส่ขุนแผนมันก็สามารถทำได้
ใส่ได้
ครับ
โหความสูงโหใหญ่ๆทั้งนั้นเลยไซส์ตรงนี้อันนี้ลูกของเพิ่มโชคเหมือนกันเหรอคะ
อ่าใช่ครับลูกขุนโชคก็เพิ่งเกิดได้ไม่กี่วันครับ
โอ้โห
แต่เป็นตัวผู้ครับ
เต๋อ
แม่โน้นแม่เขาอยู่โน้น
อ๋อเหรอ
ครับไม่ใช่แม่นี่
โหได้ ลูกเพิ่มโชคนี่คือเขา
ขายาว
ขายาวลำตัวยาว
ดูขามันยาวเลย
ใช่ลำตัวยาวเดี๋ยวเราตามคุณน็อตไปดูตัวต่อๆไปนะตัวฝั่งนี้จะค่อนข้างที่จะเป็นควายเก่า
ครับ ครับ
ของฟาร์ม
อันนี้ก็ท้องแก่ครับ
แม่เขากวาง
ครับ
อันนี้ก็ท้องเพิ่มโชคเหมือนกันนะคะ
ท้องโชคท้องแก่แล้วครับ
อืม
ก็เป็นควายที่ผมซื้อมาก็คือเป็นควายพื้นพื้นที่ของจังหวัดอุทัยแต่ว่าเป็นควายแบบพื้นพื้นบ้านของเขาครับ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากตอนนั้นซื้อมาแค่แสนห้า
แต่เขาพิเศษคือเขาเขาเขาเรียกว่าเขาอะไรนะเขาลู่ๆอย่างนี้เหรอ
อ่าก็เรียกเขาทรงเสีย
อ่า นี่เป็นไงล่ะเสียจริงๆ ว่าแต่เขาก็สวยดีอ่ะ
ก็ ครับก็ ให้ลูกอยู่ผม สองตัวแล้วครับตัวล่าสุดก็อยู่กับหมอเอกและเมกอยู่บุรีรัมย์ครับ
อ๋อคือคุณน็อตผ่านส่งต่อผู้ที่สนใจหมด
ลูกของเขาลูกของเขาลูกลูกของเขาที่ที่เกิดมาก่อนหน้านี้
ค่ะ ค่ะ
ขับขายไปแล้วขายไปให้หมอเอกสามแสนห้า
อืม อืมโอ้แสดงว่าลูกของเพิ่มโชคนี่ก็คือมีราคาหลักแสนเกือบทุกตัวเลยทุกตัวเลยนะคะเนี่ย
มันก็เกิดจากแม่พันธุ์แบบนี้ด้วยเนาะครับแล้วก็สองก็คือมันมันออกมามัน
อ่า
คนเดี๋ยวนี้สังเกตง่ายๆเลยที่เขาจะซื้อขายควายเขาถามว่าสูงเท่าไหร่
อืมใช่ใช่เพราะว่าคุณแม่เจอบ่อยเหมือนกัน
สูงเท่าไหร่ทีนี้พอเอาความสูงมาแน่นอนสมมติว่าคุณวัดแล้วชัดเจนแน่นอนเนี่ยจากพันธุกรรมจากจากพันธุกรรมของพ่อเขาเนี่ยพ่อพันธุ์เนี่ย
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสที่จะได้ค้าได้ขายในราคาที่สูงได้
อืม
ใช่ไหมครับมาดูลำตัวอีกทีนึง
ควายที่อ่าตัวไม่ใหญ่มากเราหาควายที่ตัวใหญ่มาใส่อ่าเราก็ได้
ใช่ใช่ครับอย่างนี้มันก็อ่างดีมันก็รับได้มันก็เบ่งลูกเกิดมาดีได้เพราะมันอ่าง
อ่า
สูงร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม
ตัวเนี้ยเหรอคะ
ใช่ครับ
โหยคุณแม่มองสี่สิบห้าขึ้นนะเนี่ย เออ
แต่ก็คือเนี่ยมันก็อ่างดีอะไรดี
แต่โหได้โครงสร้างได้โครงสร้างเขาหนึ่งอย่างแล้วล่ะ
ใช่ครับ
ได้โครงสร้างใส่เพิ่มแต่ชอบกระบาลเขาเขามากเลยอะเขา
เขาดีครับ ลูกตัวที่แล้วก็เขาสวยครับ
อืมเขา
ตอนนี้ลุ้นลุ้นว่าตัวผู้ตัวเมียอย่างเดียวไม่กี่วันก็ออกแล้วครับ
ใช่ ลุ้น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 
ครับ
ไม่กี่วันออกแล้วพี่เต๋อ ไม่กี่วันออกแล้ว เอาพี่น็อตบอกไม่กี่วันออกแล้วไงอาทิตย์หนึ่งได้ไหมอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะคุณน็อต
ท้องประมาณท้อง ท้องประมาณเก้าเดือนแล้วครับ
โอ้
ครับอันนี้ก็เป็น อันนี้ก็เป็นลูกเกิดในคอกครับเป็นหลานของร้านชลบุรีครับ
แม่สร้อยสวย
แม่ซอยสวยครับ ได้มาจาก บางต่ายที่ ที่เป็นคนสนิทกับเสี่ยธงนะครับเสี่ยธงเจ้าของร้านชลบุรี
อ
คืรับก็ได้มาแล้วก็เก็บไว้นะครับเพิ่งท้องตัวที่สอง
ม
ตัวแรกก็อยู่หมอแอกเหมือนกันครับอยู่หมอแอกครับ
แต่ ควายของคุณน็อตนี่คือยังอายุยังไม่เยอะเลยนะคะแต่ละตัวเนี่ย
อายุไม่เยอะครับ
คือไม่เยอะเลยประมาณอ่า
ตัวนี้สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเองครับแต่ว่าอ่างดีครับ หนาดี
อืม
นะฮะ
อ๋อคือคือคุณน็อตมองแม่พันธุ์นี่คือคุณน็อตมองอ่าความอ่างความหนาของเขาแล้วก็การส่งลูกอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคะ
มันก็ มันก็มีมันก็มีจุดเด่นของบางตัวนะครับ
ใช่ อย่างตัวนี้เขามีจุดเด่นยังไงคะคุณน็อตคือท้องนอกจากท้องท้องท้องอ่างความหนาของเขาหน้าตา
ผมชอบที่มันหนานะ ใช่ครับ ใช่ครับยาวแบบอ่างดีเหมือนกันครับ
อืม
เนี่ย
โอ้โหแต่ท้องอ่างจริงอะค่ะ
ครับ
เขาท้องกี่เดือนแล้วคะเนี่ยคุณน็อต
เอาหกเดือนครับ
หกเดือน
หกเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน
ภาพรวมมันก็โอเคนะ
สังเกตได้นะควายคอกนี้คือดูเล็บเท้าดูบั้นท้ายของเขาดูลำตัวของเขา
ครับ
จะจะสไตล์อย่างนี้เป็นหลักคือลำตัว
ครับ นี่ก็ไฮไลท์อีกสองตัวครับ
อืม
อันนี้เป็นควายงาม เป็นควายงามเมืองชลที่สูงมากครับแม่เหลือง
อ๋อแม่เหลืองทองสายชลบุรี อุ้ยเต๋อเต๋อ สูงใหญ่จริงอันนี้เขาท้องให้กี่ตัวแล้วคะคุณน็อตมีลูกตัวกี่
ของ ของผมท้องทั้งหมด
โอ้
ถ้าไม่มีลูกคือท้องทั้งหมด ครับ
โอ
นี่ก็ท้อง
้ ฝั่งทางนี้
นี่ก็ท้องมันเจ็ดเดือนนี่ใหญ่
ใหญ่ใหญ่ใหญ่จริง
เราก็เอาพันธุกรรมใหญ่ๆอย่างนี้ใส่ไว้มัน
มันก็จะใหญ่ไปอีกใช่ไหมคะคุณน็อต
ใช่แล้วเราแล้วคนที่เขาอยากจะมาแบ่งสายพันธุ์หรือว่าเขาอยากจะยังไงมันก็
แล้วอย่างเงี้ย
มันก็พูดจาได้เต็มปาก
ถ้าเขาขอแบ่งแม่ด้วยลูกด้วยอย่างเงี้ยคุณน็อตประมาณเท่าไหร่คะ
ผมไม่ค่อยแบ่งแม่ครับ
เหรอเอาลูก
ไม่รู้จะหาที่ไหน
<laughs> แล้วถ้าลูกของเขา
ดูไปซื้อลูกควายตัวน้อยๆมาซื้อมาเป็นล้านล้านล้านนั่นเลยแล้วกว่าจะได้ลูกมันอีกเท่าไหร่นะ
โอ้ อืมเออจริงจริงเพราะว่าตอนนี้คือคนอยากได้แม่พันธุ์แบบมีลูกอยู่ในท้องไปด้วยเลยอะไรเงี้ย
อย่างนี้เรา จริง ใช่แล้วอย่างเงี้ยแล้วอย่างเงี้ยเราเราเราว่าจะหาแบบนี้แบบนี้ได้เนี่ย มันก็ใช้เวลา
อืม
แล้วใช้เงินสี่ห้าแสนหาไม่เจอหรอก
ไม่เจอ
วิ่งน้ำมันรถยางแตกหมด
อืมแต่โอ้โหก็เขาสวยจริงอะค่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้สวยอะ
ใช่ครับสูงยาวแม่เหลืองทอง
เฮ้ยหน้าตา
แล้วก็
ทรงอะไรเนี่ยเต๋อ
หน้าตาทรงผมก็พอได้เหมือนกับมาหิงสานะเห็นไหม
อ่า เออ คุณคุณยืนเข่าเขาโอ้โหสูงมากเลยอะ
ใช่
สวยอะคุณน็อต
ใช่ครับตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้รู้สึกว่าแบบ สำหรับคนที่เล่นควาย แล้วผมก็นี่เขาออกมาก็กะว่าจะฉีกสายถ้า ถ้าแผนมันผสมได้ก็จะใส่แผน
ใส่แผนนี่คือเขาก็ต้องตัวใหญ่หนาขึ้นกว่าเดิมโห
ใช่ ใช่แผนหนังหนากระดูกใหญ่
ถ้าได้เพศเมียไปนี่
ใช่ครับเก็บไว้ทำพันธุ์ได้
โห ใครๆก็อยากได้แม่ติดลูกมาอย่างเงี้ยโห
อันนี้ อันนี้เป็นไฮไลท์อีกตัวนึงครับตอนนี้เลี้ยงลูกอาจจะผมหน่อย เนี่ย
แม่งามตา
ตามตาก็คือลูกของแม่งอน
อ๋อ
เบอร์หนึ่งชลบุรี
อืม
ที่ขายกันไปสามล้านแปด
ใช่ใช่
ตัวนี้เป็นพี่สาวแท้ๆของ ใบเงินของคอกลุงศรี ลูกเขาได้เจ็ดเดือน
โหสูงมากเลยแม่พลอย
ตัวนี้ตั้งกันเล่นๆนะครับ พี่เทพ ร้านวัสดุก่อสร้างที่เพชรบูรณ์เขาแบ่งไปแล้ว
อืม
ครับแบ่งไปหกแสนบาท
ตัวนี้เหรอคะ
ครับ
โหเพศเมียเหรอคะเนี่ย
ตัวเมียครับ
โอ้โหราคา
ชื่อเรียกชื่อน้องงามไส้
<laughs> ชื่อแปลกว่ะ
แบ่งกันไปแล้วก็แย่กันในกลุ่มคือเป็นกลุ่มเพชรบูรณ์ของเราเนี่ยนะครับ
อืม
สูงมากครับ
โหค่าตัวหกแสนแล้วนะคะตัวนี้
โอ้ดูดูดูไล่ออกมาดูดีๆใช่ครับ
เป็นลูกเพิ่มโชคเหมือนกันเหรอคะ โอ้เพิ่มโชคนี่ลูกเขานี่ให้ราคาดีงามมากเลยนะคะเนี่ย
กระดูกมันมันก็สูงครับสูงใหญ่
อืม
ไล่ออกมาดูก็ได้ครับ
ใช่พ่อเขาใหญ่มากเลยไปเร็วงามไส้น้องงามไส้
เอ้า แกล้งกันในกลุ่ม
งามไส้ไม่ยอมเดิน
แม่ แม่ชื่องามตา
<laughs> ลูกชื่องามไส้ โอ
ดู
้
สูงครับ
เขายังสูงได้อีกเพราะบั้นท้ายเขาก็ดกมากเลยอ่ะ
ใช่ครับมันเป็นแม่ควายงามนะครับแม่ควายเนี่ยควายงามชลบุรี
อืม อืมได้ความสูงมากเลยอ่ะ
สูงยาวแล้วก็แข้งขาเขาใหญ่
ค่าตัวจากที่ฟังฟังมานี่ ลูกของเพิ่มโชคนี่ไม่เคยต่ำกว่าสามแสนเลยนะคะเนี่ยสามสี่ห้าหกประมาณนี้
ดูขาแข้งมันใหญ่
อืม
ขาแข้งยาวใหญ่
อันนี้ก็ท้องเพิ่มโชคเหมือนกัน
ท้องมาเพิ่มแล้วครับ
โอ้
ท้องได้สองเดือนแล้วครับ
โหแต่ขาเขายาวจริงอะ
ครับขายาวแล้วก็ขาใหญ่นะไม่ใช่ขายาวเล็กๆเรียวๆนะ
ขายาวตรงนี้ดูสิคะขายาวขาใหญ่แล้วก็นมก็ใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
หุยนมขาวจ้วเลยเต๋อ
มันไม่ใช่พวกลูกผสมเนาะ
<laughs> ใช่นี่นะคะคือรังนมเขาบอกว่ารังนมใหญ่จะส่งลูกดีมากเลยอะ เชื่อดินี่ไง
ขอจับหน่อยสิ
แต่ว่าเดี๋ยวเขาดีจะไปจับนมเขาได้ไงเราเออเขาก็ห่วงตัวเนาะ นี่น้องแม่งามตาอุ้ยงามตานี่ก็อยู่กับคุณน็อตมานานเหมือนกันนะคะเนี่ย
ซื้อตัวแรกเลยครับซื้อก่อนซื้อควายแพงตัวแรกเลย
อืม อือหือ
ก่อนที่จะซื้อแม่กำไรของพี่โอ
ค่ะ อ่า
ตัวนี้ผมซื้อจากลุงสิทธิ์ ลุงสิทธิ์คือเจ้าของแม่งอน
กำไรนี่ยังอยู่ไหมคุณน็อต
อะไรฮะ
แม่กำไรนี่ยังอยู่
กำไรขายไปล้านหนึ่ง
อ่า
ตัวนี้ผมซื้อกับลุงสิทธิ์เลยโดยตรงเลยเจ้าของแม่งอน
ค่ะ
ผมซื้อลุงสิทธิ์ตอนนั้นสี่แสนผมคิดแล้วคิดอีกมันเราไม่กล้า
อืมตอนนั้นยังใหม่ๆอยู่ใช่ไหมคุณน็อต
ใหม่ๆไม่เคยเลยพอซื้อปึ้งไม่กี่วันที่ผ่านมา
อ่า
แม่งอนก็มีราคาสามล้านแปด
โอ้
ใบเงินก็มีราคาหกล้านน้องสาวเขาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่รู้จะตั้งราคายังไงพอเรามีคนถามเราก็ไม่รู้จะบอกเลย
อ่า เออเราก็เลยเก็บลูกเขาดีกว่าไว้
แล้ว แล้วก็เลี้ยงเลี้ยงไว้เอาลูก
เอาลูกดีกว่า
ใช่ครับ
เออขนาดลูกก็ได้ค่าคุ้มค่าตัวของแม่งามตาแล้ว
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็มีแม่มันก็เราก็
อืม ได้แม่นี่ก็โหค่าตัว ลูกเขาก็หลายแสนแล้วอะค่ะโอ้แสดงว่าเพิ่มโชคนี่ส่งลูกดีมากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ
อันนี้เรามาดูตัวต่อไปกันดีกว่าคือตัวไหนดี
บุญมีครับเป็นลูกปานสุรินทร์ ดูจากข้างๆก่อนก็ได้ครับ
อ๋อ
อย่างหนา
ปานสุรินทร์เขาก็ส่งลูกดีนะคะ
ครับตอนนี้ลูกลูกของบุญมีตัวที่อยู่กับ ที่มาที่ไปมีครบนะว่าอยู่ตรงไหนมีที่มาที่ไปจริงๆนะไม่ใช่เรามั่วเนาะ
อืม อืม
อยู่กับเสียตั้มตอนเมืองง่าคอนกรีต
ใครมาซื้ออ่าควายที่ฟาร์มของคุณน็อตนี่คือ ไม่ต้อง กลัวเลยนะคะเนี่ยคือมีที่มาที่ไปหมดทุกตัว
ครับไปอยู่ตรงไหนมีมันใหญ่จริงหรือเปล่าไปเช็คได้
แจ้งรายละเอียดได้ทุกตัว
ครับ อย่างบุญมีเนี่ยลูกตอนตัวอยู่กับเสียตั้มนี่ผมผมขายไปสี่แสน
ค่ะ อืม
แล้วก็ ตอนนี้เขาให้กันล้านกว่าบาท
อื
เสียตั้มไม่ขาย
มอืม
เพราะว่าฟันหลุดคู่หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าแล้วก็หนามาก
โหพี่เต๋อจะซื้อควาย นาน็อตไหมเนี่ย
ซื้อดิ
ซื้อดิโอ้โห
ชอบบุญมีที่ได้มาจากสุรินทร์บ้านทัพไทยเหมือนกันครับเห็นปุ๊บชอบเลย คือจ่ายลูกดี
จากประสบการณ์ห้าปีคุณน็อตได้ควายยี่สิบกว่าแม่แล้วอะค่ะค่อยๆโอ้โหจากเริ่มแรกไม่กี่ตัวใช่ไหมคะคุณน็อต
แล้วก็ แล้วก็หนาดี
แต่เขายืนนิ่งมากทุกตัวเลยนะคะเนี่ยทุกตัวนี้พร้อมที่จะประกวดได้เลยนะคะเนี่ย ยืนนิ่งเป็นสงบเสงี่ยมกันมากเลยอะ
บุญมีเป็นควายที่หัวใหญ่ปากใหญ่ครับ
ดูโอ้ หน้าตาเขาใหญ่จริง
เหมือนตัวเหมือนตัวผู้เลยครับ นะ
ห้าวๆเป็นที่กรรมพันธุ์สายพันธุ์ของเขา หน้าดูหน้าเขาดูหน้าเขาจมูกใหญ่มากเลย
แม่เราไปจับดิเชือง
ใช่หน้าใหญ่ปากใหญ่
ใจปากโอ้ยปากใหญ่
แม่เราไปจับเชือง
พี่น็อตจับเขาก็เชื่องดีแม่จับ
แล้วมือตีนก็ใหญ่
อุ้ยเขาบอกว่าดูตรงอุ้งมะพร้าวอุ้งมะพร้าวก็ใหญ่
ครับ
เขาบอกว่าถ้าอุ้งมะพร้าวใหญ่ก็ให้ลูกดีเหมือนกัน
ใช่ครับ
ได้มาแต่ละตัวนี่คือ เราไปดูเอง
ดูเองครับตัวนี้
เลือกเองเลยค่ะคุณนะอืม
ตัวนี้ดูเองครับ ตัวนี้ซื้อมาเมื่อสามปีก่อนแสนเก้าห้าพัน
โอ้โหอุ้ยถูกมากเลยนะคะคุณน็อต
อยู่ในปากแล้วผอมเลยไม่มีกระดูกเลยมีแค่กระดูกไม่มีเนื้อเลยแต่เห็นโครงสร้างเห็นกระดูกแล้วชอบ
อืม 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 ต้องสายตาแหลมคมมากเลยเนี่ย
ก็เลยซื้อมาครับ
ถ้าเป็นพี่เห็นอยู่ในปากผอมๆพี่ก็ผ่านเหมือนกันนะ
มีแต่กระดูกเพราะว่าบางทีเราเข้าใจสถานที่นะ
อืม
บางคนไปซื้อ ควายอ้วนอย่างเดียว
อืม
เห็นว่ามันอ้วนเลยซื้อไว้อย่างเงี้ย มันก็ไม่ถึงไหน
ใช่
บางตัวโครงสร้างดีใช่ไหมแต่ว่าบางทีน้ำเลี้ยงอาจจะขาดไม่จะอะไรก็
อืม
ก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าอย่างนี้คือ เราซื้อมาคือเราเห็นว่าโครงสร้างมันดีแต่มันขาดน้ำเลี้ยง
อื ม
บางคนเห็นอ้วนแล้วมันน่ารักควายอ้วนมันน่ารักหมดอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่บางทีเลี้ยงไปแล้วมันไม่โตมันโตหรือเปล่าไม่รู้
อ่าอ่า
อืม
ตอนนี้เขาอายุประมาณกี่ปีแล้วคะคุณน็อต
มีให้ลูกมาสามตัวแล้วครับ
สามตัวก็ประมาณหกปีหกเจ็ดปีอืมก็ยังไม่แก่เนาะยังวัยสาวอยู่
หกเจ็ดปีครับ ยังครับเพราะเราก็เพิ่งเริ่มเล่น
โอ้ยไม่ธรรมดาแต่ละตัว
แล้วก็
แล้ว
ตัวชอบอีกตัวนึงครับตัวนี้
มะลิ
ก็คิดว่าจะ
คุณน็อตแสดงว่าคุณน็อตเริ่มหันมาสนใจเผือกมากขึ้น
ชอบครับเห็นตัวนี้แล้วชอบแล้วก็ว่าจะเลี้ยงไว้ประกวดครับ
เมื่อเช้า คุณแม่เข้ามาคุณแม่ก็สะดุดตากับมะลิก่อนเขาเชื่องอ่ะ
คือตอนนี้ข้อเสียก็คือ ดินเป็นลูกรัง ผิวมันก็เลยไม่ค่อยผ่องเท่าไหร่
อืม <laughs> แต่ก็ยังเป็นเผือกชัดเจนมากเลยอ่ะผิวเนียนนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ เละ
นี่คือน้องมาลีนะคะอายุประมาณขวบ
กว่าครับ
ขวบกว่า
ครับประมาณสิบห้าเดือนหกเดือนเนี่ย
อันนี้เราได้มายังไงอะคะคุณน็อตตัวนี้
ผมผมผม ผมไม่ได้มีความตั้งใจจะซื้อเผือกนะครับแต่ว่าเราไปเห็นแล้วเราชอบ หนามากเลยลองสังเกตนะ
อันนี้คุณน็อตได้มาอย่างไงคะตัวนี้จากแม่น้องมาลีอะ
ได้มาจากคอกของ ได้มาจากคอกของอากิจครับเป็นลูกของกล้วยหนองบัว
ของคุณเกศจะเป็นควายเผือกล้วนๆเลยนะคะ
แล้วก็คิดว่าเขาในรุ่นเดียวกันก็ถ้าเป็นเผือกนะครับ ก็น่าจะอยากจะพาไปเดินเล่นสนามอยู่เหมือนกัน
อืม แสดงว่าแบ่งจากพี่กิตมาหลายตัวเหมือนกันนะคะเนี่ยสองตัวอืมโหพี่กิตยอมใจอ่อนด้วยอ่ะอ๋อแสดงว่าคุณน็อตก็ไปอ่าไปหาคุณกิตดูเองอะไรเองหรือว่า
สองตัว ครับ
คือเราพอใจตัวนี้คุณกิต
ครับ
ดิวหลายๆรอบไหมคะเนี่ยตัวนี้กว่าจะได้มา
ผมไปไทยอยู่สามครั้งครับสามครั้งเหมือนกัน
อืม
ชอบมันน่ารักดีครับ
ใช่ใช่เชื่องมากเลยอ่ะ
ผมว่าลำตัวมันดี
สมบูรณ์มากเลยอ่ะ
มาริมแล้วแล้วก็อีกอย่างนึงคือ ปั้นท้ายเขาสวยมาก
แล้วมีขวัญด้วยนี่ขวัญเขาบอกว่าคุณแม่ก็เพิ่งสังเกตขวัญเขาบอกว่าควายมีขวัญเยอะๆเท่าไหร่ยิ่งดีมันเหมือนเป็นเสริมเสริมบารมีด้วยเสริมแบบว่าอ่า
ใช่ปั้น ดูปั้นท้ายเขา
ใช่
โอ้ยเนื้อทั้งนั้นเลย
โคนหางใหญ่มากเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็เลี้ยงเหมือนคนอื่นเขานะไม่ได้ไปเลี้ยงอัดอาหารอะไรเยอะแยะ
โคนหางใหญ่มากเลยนะคะนี่โอ้ยเผือกหมดทุกอย่างเลยอ่ะคุณน็อต
ครับ
โห อันนี้แพงไหมคะคุณน็อตกว่าจะได้มาตัวนี้
ผมซื้อมา สี่แสนห้าพัน บาทเมื่อหกเดือนที่แล้วครับ
อืม มาอยู่กับคุณน็อตหกเดือนแล้วสิคะเนี่ย
หกเดือนแล้ว
แม่น้องมะลิเรามาเปลี่ยนชื่อเองหรือว่าชื่อมาดั้งเดิมของเขาเลยคะเนี่ย
ชื่อดังเดิมครับ
โอ้น้องมะลิเผือกหมดทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยดูดิ เล็บเล็บเผือกเลยค่ะเขาบอกว่าควายเผือกต้องทุกอย่างต้องเป็นเผือกเป็นมุกมุกวิงวิงอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณน็อต
มันก็ผิวมันก็สวยดีเหมือนกันนะครับแต่แต่ทีนี้ว่าอย่างที่บอกว่าที่นี่เป็นดินลูกรังมันก็เลยยังมีติดเหลืองๆอยู่บ้าง
ใช่ใช่
ตัวมันก็ยังไม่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 ขาวจั๊วะเท่าไหร่ แต่ไม่ค่อยมีกะนะครับ
นี่ดู ไม่มีเลยเนี่ยคุณ
ไม่ค่อยมีกะ
คุณแม่ดูนี่ไม่มียังไม่ค่อยยังไม่เห็นกากเขานะคะนี่
แล้วก็ที่ชอบสุดก็คือท้ายเขาดี
แต่คุณแม่ชอบเขา
ท้ายมันไม่ ท้ายมันไม่หักทีเดียวท้ายมันสวย
อืม นี่นะคะคุณแม่ชอบเขาเขามากเขาเชื่องมากเลยเมื่อเช้าคุณแม่มาเล่นกับเขารอบหนึ่งแล้วนะคะตัวนี้
คิดว่าถ้าถ้าได้เร่งเร่งหน่อยน่าจะ ไปเดินเล่นที่สนามได้ครับตัวนี้
เพิ่งได้ปี
เพราะในคอกนี่มีแก้วกับนี่สองตัวแล้วคิดว่าจะไปเดินเล่นสนามนะตัวอื่นไม่ได้คิดครับ
ใช่ค่ะ ใช่ <laughs> เพิ่งได้ปีกว่าๆไหมคะเนี่ยตัวนี้
ปีกว่าครับ
นี่นี่มีขวัญด้วยนะคะมีขวัญด้วยมีขวัญด้วย
เผือกเราก็เดินดูมาหลายตัวเนาะก็เราชอบตัวนี้
อืม
<laughs> ไม่รู้หรอกว่าจะไปติดอะไรรางวัลหรือเปล่าแต่ว่าชอบตัวนี้
ใช่ แล้วอย่างนี้เราจะใส่เพิ่มโชคเหมือนกันไหมคะถ้าเขาเต็มเจริญพันธุ์เต็มที่อะค่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ
ใส่เพิ่มโชคแน่นอนหรือไม่ก็อาจจะใส่ขุนแผนเพราะว่า อยากจะมีทายาทลุงเพชรเผือกบ้าง
อ่ายังไม่มียังไม่ยังไม่เห็นยังไม่เคยมีนะ
มีแต่น้อยแต่ยังไม่ค่อยได้เจอ
แต่แต่คุณแม่ยังไม่ค่อยได้เจอนะคะว่าเผือกเผือกสายลุงเพชรอะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอาจจะ
อาจจะลองดูลองดูค่ะเพราะว่าคุณแม่ก็อยากเห็นเหมือนกัน
ครับแล้วก็ ครับแล้วก็ไอ้นี่มันเนื้อตัวดี
สวยผิวสวยอะค่ะ
เนื้อตัวดีก็มาได้โครงสร้าง
ดีๆลูก อ่า
มันก็ได้หมดครับ
อืม ผิวสวยด้วยอะค่ะ ดูควายเผือกเขาบอกว่าความชัดเจนของเขาแม้แต่ตาก็ยังเป็นเผือกเลยตรงนี้ค่ะตรงนี้เป็นเผือกเขาเขาก็เป็นเผือก
ใช่ครับ
เนี่ยตรงนี้จะเป็นมุกมุกหน่อยจมูกจมูกด้วยอะไรด้วย
เขาก็สีงานะก็เขาก็
ใช่
เขาแก้ว สวย
อันนี้คือพี่กิตก็บอกมาเหมือนกัน
ก็เขาว่าเป็นเขาแก้วดีนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ก้านคออะไรก็จะได้
แม้แต่จมูกของเขาก็ออกเผือกไปหมดทุกอย่างเลยนะคะเนี่ยดูโอ้ยสวยมากเลยอ่ะไม่มีกระเลยอะค่ะคุณน็อต
ใช่ครับค่อนข้างสวยครับ
ดูเท้าดูอะไรของเขานี่นะคะเนี่ยโห น้องมะลิชื่อน้องมะลิด้วย นี่ดูตรงนี้เผือกนี่เป็นมุกเลยเป็นสีชมพูเลยค่ะเป็นอ่าเขาเรียกเป็นเผือกเลยอะค่ะดูดูตาดูตาของเขาอะไรอย่างเงี้ย ชัดเจนสี่แสนห้าถือว่าไม่แพง หรือเปล่าแต่ก็คุ้มนะถ้ามาใส่กับอ่าขุนแผนทายาทลุงเพชรซึ่งยังไม่คุณแม่น้อยมากที่จะเจอเผือกสายลุงเพชรยังไม่เจอเลยนะ
แล้วเขาให้ผมเจ็ดแสนแล้วเนี่ย
ตัวนี้เหรอโอ้โห
ไม่อยาก
มาอยู่กับคุณน็อตหกเดือน
ก็เราไปดูที่อื่นมาเยอะเอาไปไม่ค่อยได้อยู่บ้าน ไปเจอเพราะว่าขายกันเจ็ดแปดแสนล้านหนึ่งมันก็
อืม
มันก็ มันก็พอของเราแล้ว
โอ้แต่มันแต่มันไปได้อีกอะค่ะ
ครับมันก็
อ๋ออย่างนี้แหละเป็นเอาไว้เป็นแม่บล็อกของเราคุณน็อต
ใช่ครับเป็นแม่บอก
อืมเป็นแม่บล็อกที่สวยงาม เนี่ยมาเข้ามาเห็นสะดุดตากับมาริก่อนเลยบอกโอ้มาริสวยมาก
ใช่ครับ
สวยจริงๆมาริ นี่ดูขาของเขา
ถ้าถ้าดินดีๆหน่อยน้ำดีๆหน่อยเนาะไม่เป็นลูกรังอย่างนี้เนาะ
อืม ค่ะ
มันจะสวยมากขาวจั๊วะ
ขนจะไม่เหลือง
ใช่ครับนี่มันเป็นลูกรังขนมันเลยออกเป็นแดงๆเหลืองๆครับ
ขน ขนขนใช่ใช่อันนี้ขนเขาขึ้นอยู่พื้นที่แต่ละที่ด้วยนะในน้ำอะค่ะ
ใช่ก็เหมือนเราอาบน้ำเนี่ยครับ
ใช่ น้องมาริเชื่องมากเลยอะเขาน่ารักมากเลยอะ
แม่จับโชว์ดิ
โอ้ยอย่างนี้อ่าปีกว่าๆอีกสองปีเราก็ใส่ได้แล้วสิคะ
ใช่ครับปีกว่า อยู่สักสามปีแล้วก็ใส่ได้แล้ว
อืมสวยงามสวยงาม
ให้มันเจริญพันธุ์ให้เต็มวัยกัน เพราะตอนนี้ผมไม่ไม่ไม่นั่นแล้วผม
อันนี้สูงประมาณเท่าไหร่คุณคุณน็อตเคย
ไม่เคยได้วัดเลยครับแต่น่าจะประมาณร้อย
เกือบสี่สิบ
สามสิบกับสี่สิบแหละ
สี่สิบ
ครับ
เกือบสี่สิบพอๆกับแก้วกัลยา
มันอันนี้เตี้ยกว่าแก้ว
หรอคะ
เตี้ยกว่าเยอะเลย
อืมอ๋อเราคุณน็อตลองมาเปรียบเทียบกัน
ก็เลี้ยงอยู่ด้วยกันเดินกันทุกวัน
อืม
แต่ว่าทีนี้ว่าอันนี้มันลำตัวมันดี
เออคุณแม่มองดูคาดคะเนด้วยสายตานะคะคือคาดด้วยสายตา
ลำตัวมันดีแล้วมันเป็นเผือกที่ลำตัวมันดี
ลำตัวสวย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่และน้องเต๋อต้องขอขอบคุณคุณน็อตมากค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
และท่านใดนะคะสนใจนะคะอยากจะมาเข้ามาชมควายของคุณน็อตหรือว่าซื้อน้ำเชื้อติดต่อได้ที่ไหนคะคุณน็อต
ก็โทรตรงดีกว่าครับโทรตรงศูนย์
เบอร์
แปด เก้า
ค่ะ
ศูนย์ หนึ่ง แปด
ค่ะ
แปด สอง ศูนย์ ศูนย์นะครับหรือไม่ก็เป็น Facebook
ค่ะ
เอ่อ Facebook ที่ที่ค่อนข้างมั่นคงคือ Facebook ของแฟนผมเป็นปิยะนุช
อ๋อ
เว้นวรรคช่วงฉ่ำ
อ๋อ
ปิยะนุชเว้นวรรคช่วงฉ่ำ
นี่นะคะคุณแม่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะหรือว่าถ้าท่านใดจะเข้ามาชมควายในฟาร์มอย่างเงี้ยได้ไหมคะคุณน็อต
ก็ยินดีครับโทรมาแจ้งก่อน
โทรมาแจ้งก่อน
นะพิกัดอยู่
ที่
อยู่สี่แยกซับบอนอำเภอบึงสามพัน
นี่นะคะคุณน็อตแจ้งรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะคุณแม่น้องเต๋อแล้วก็คุณน็อตขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ